สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ บางช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงจากฝนสิมาเข้าหน้าหนาวนะครับ อากาศก็เริ่มจะแห้งนะครับ ช่วงนี้บางที่บางท่านอาจจะเจอปัญหานะครับ เรื่องไฮไก่นะครับ ไฮไก่ สำหรับพี่น้องที่มือใหม่หรือยังบ่ทันรู้กับยาโตที่ว่าจะไปกำจัดนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นตัวยาที่ผมใช้มาตลอดนะครับ สำหรับผมก็มองว่ามันดีเลยนะครับ โอเคนะครับ ฉีดก็คือหายไป แต่ว่ามันไฮนี่มันบ่หายไปตลอดนะครับ ถ้าทิ้งระยะไปช่วงหนึ่งมันก็จะกลับมาอีกนะครับ แต่ว่าเราต้องฉีดซ้ำๆ เดือนหนึ่งฉีดจักสองเทื่อก็ได้ครับ ยาตัวนี้ก็จะเป็นเซเว่น 85 นะครับ ฉีดใส่ตัวไก่ได้นะครับ บ่เป็นหยัง บ่ตายนะครับ สิ่งที่ไฮนี่มันเจาะ ถ้าเจาะลูกไก่ที่ฟักนะ มันเจาะตายเลยนะครับ ช่วงที่มันฟักมันก็ประมาณ 21 มื้อนะครับ ไข่ไก่ฟัก ไก่กกนะครับ เฮาก็ไปเที่ยวไปเปิดเบิ่ง ถ้ามันมีไฮนะครับ เฮาก็เที่ยวไปใส่ป๊อกกี้ก็ได้ หรือถ้าไก่เฮาบ่หลาย เฮาใส่ป๊อกกี้ผสมนะครับ กะเอาเลยครับ เซเว่น 85 ไปหาซื้อนำร้านขายพวกยาทางการเกษตรนะครับ มันจะเป็นยาฆ่าแมลง แต่ว่าฉีดบ่ตาย เฮาก็ผสมป๊อกกี้แล้วก็ฉีด ฉีด ฉีดเข้าในฮัง ถืกไข่ได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้มันเปียกหลายนะครับ อันนี้ซ่อยได้ แล้วก็ฉีดนำเล้าไก่เฮานะครับ ตัวนี้ผมใช้มาตลอดนะครับ ก็คือหาย แต่ว่ามันก็บ่หายขาดนะครับ ไฮนี่มัน ถ้ามันถืก <coughs> น้ำชื้นหรืออิหยังมันก็เกิดขึ้นมาได้นะครับ สำหรับท่านที่ยังมือใหม่หรือบ่ทันรู้ก็ขอแนะนำนะครับ ตัวนี้ดี ผมใช้มาตลอดนะครับ เซเว่น 85 นะครับ ถ้ามีตัวใดดีๆ มีเคล็ดลับดีๆ อันใดก็จะมาแนะนำพี่ๆน้องๆอีกเรื่อยๆนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ พัฒนาทั้งพม่าและก็ผาก๋อยนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็ต่างว่ามาทักทาย มาสวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มีแนวมาแนะนำเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ